จับไปที่มานะครับหทงา,าห้อประมาณสอง 4, นิ้วนะครับไม่ต้องชิดมแนะม่แทงออกมากนะมือซ้ายวางที่ปกหัว่างกระดาแบบนี้นะครับสอบสองแทบการ,การออกน็อปจ่อไปข้านะงหน้าเล็กน้อยจะได้มีแรงนะดันดะูซิตึงนะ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  สองข้างได้ออกแรงนะผัดเข้าหากันนะยืดดูหลับตรงนะข้ขาตงข้อขาลรงหลังจะได้ตรงยืดดูไม่ดีก็ตึ๊บท่านี้สามารถตับเพิ่มได้อีกนะถ้าสลักแท่งมือซ้ายอยู่ที่ปากมือขวาอยู่ที่กมืหนู หายี่ไปด้หาได้ครับขอยี่นเาพ่อเดขาสที่คร่าอขออีกคร